สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรามาทำแบบฝึกหัดที่ หนึ่งจุดหนึ่งหนึ่ง นะคะ ก็อ่านโจทย์ก่อนเนาะเขาบอกว่าให้หาครนนะคะของจำนวนที่กำหนดให้โดยใช้การหารเนาะอ่ะไปเริ่มกันเลยนะคะ ก็ตั้งหารแบบนี้เลยเนาะแล้วก็เอาโจทย์มาใส่นะคะ ก็จะเป็น ยี่สิบสี่ แล้วก็ สามสิบ เนาะทีนี้ก็หาว่าเลขอะไรนะที่สามารถไปหารสองตัวนี้ได้ลงตัวเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นจำนวนเฉพาะนะ เลขอะไรก็ได้เลย อย่างเช่นพี่นุกใช้เลขหกแบบนี้เนาะอ่ะหก สี่ ยี่สิบสี่ หารตัวนี้หารตัวแรกก่อน หกคูณอะไรได้สามสิบ หก ห้า สามสิบ แค่นี้เอง โอเคไหมคะ ทีนี้ดูต่อ มีเลขอะไรหารสี่และห้าได้ลงตัวไหมคะ มีไหมคะ ไม่มีแล้วเนาะ ถ้าไม่มีแล้ว ไม่มีเลขอะไรหารทั้งสองตัวได้นะ เพราะฉะนั้นจบเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวพี่นุกอธิบายเพิ่ม อย่างเช่นเลขสองแบบนี้มันสามารถหารสี่ได้ลงตัวใช่ไหม แต่มันหารห้าไม่ได้ไง เราก็เลยไม่เอาเนาะ ต้องหารได้ทั้งสองตัว ตอบเลยนะคะ อ่ะ ก็ขีดเส้นสองเส้นแบบนี้เนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครนนะคะ ของ ยี่สิบสี่ และ สามสิบ นะคะ คือเท่าไหร่ล่ะ หนูก็แค่เอาทั้งหมดนี้ เหมือนรูปตัว L เลยเห็นไหม มาคูณกันนะคะ ก็จะเป็น หกคูณสี่คูณห้าแบบนี้เนาะ อ่ะ คูณไปก่อนนะ อ่ะ ดูนะ ตรงนี้คูณกัน สี่ ห้า ยี่สิบ ใช่ไหมคะ หา ยี่สิบ ก็คือ หก คูณกับ ยี่สิบ เนาะ หก สอง สิบสอง เป็น หนึ่งร้อยยี่สิบ แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นตอบเลยเนาะ ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะคะ เราก็ขีดเส้นสีแดงสองเส้นแบบนี้นะคะ ข้อที่สอง อ่า ข้อที่สองเนาะ อ่ะ เขียนหารแบบนี้ไปเลยนะคะ ก็จะเป็น เจ็ดสิบสอง แล้วก็ หกสิบ นะคะ ทีนี้ดูซิว่าเลขอะไรเนี่ยที่หารสองตัวนี้ได้ลงตัวคะ เลขอะไรเอ่ย อืม เลขหกได้ไหม อ่ะ ลองเลขหกนะคะ หกคูณอะไรได้เจ็ดสิบสอง หกคูณสิบสองเป็นเจ็ดสิบสองเนาะ หกคูณอะไรได้หกสิบ หกคูณสิบเป็นหกสิบ ถูกไหมคะ อ่า หารต่อนะ เลขอะไรที่สามารถหาร สิบสอง และ สิบ ได้ลงตัว ก็คือเลขสองเนาะ อ่า เอาสองไปหารต่อ สอง หก สิบสอง สองคูณอะไรได้สิบ สอง ห้า สิบ แบบนี้ถูกไหมคะ อ่ะ ทีนี้ดูต่อ เลขอะไรหารสองตัวนี้ได้ลงตัวอีกไหม ไม่มีแล้วถูกไหมคะ ไม่มีแล้วก็จบเลยเนาะ อ่า จบเลย แบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ครนนะคะ ของ เจ็ดสิบสอง และ หกสิบ คือเท่าไหร่ล่ะ หนูก็ทั้งหมดคูณกันเลย ก็คือเอาตรงนี้ คูณกันทั้งหมดนะคะ ก็จะเป็น หก คูณ สอง คูณ หก คูณ ห้า นะคะ อ่ะ ลองคูณแบบนี้ก่อนนะ เอาคูณที่มันจับคู่กันได้ สิบ ก่อน ห้า คูณ สอง เป็น สิบ ถูกไหม เดี๋ยวพี่นุ๊กขอเขียนไว้ตรงนี้นะ อ่า นี้ตัดทิ้งเพราะเราคูณไปละ แล้วก็ หก หก สามสิบหก เนาะ คูณกันได้เท่าไหร่คะ ก็คือ สามร้อยหกสิบ เลยแบบนี้ มันจะคิดง่ายกว่านะ อ่า ก็คือจับคู่ให้มันได้ สิบ ก่อนเนาะ มันจะคูณง่าย อ่า ต่อไปข้อที่สามนะคะ ตั้งหารเลยนะคะ อ่า ก็จะเป็น สามสิบสอง แล้วก็ สี่สิบแปด เนาะ เลขอะไรหาร สามสิบสอง และ สี่สิบแปด ลงตัว อ่า เลขสอง อ่ะ เดี๋ยวพี่นุ๊กขอใช้เลขสองบ้างก็ได้ อ่ะ สอง นะ เอาสองไปหาร สามสิบสอง ได้เท่าไหร่คะ เอาสองหารสามก่อนเนาะ สองคูณได้สาม สอง หนึ่ง สอง เศษเท่าไหร่ เศษหนึ่ง ถูกไหม ต่อไป สองคูณอะไรได้สิบสอง สอง หก สิบสอง นะคะ อ่ะ ต่อไป สองคูณอะไรได้สี่ สอง สอง สี่ เนาะ ต่อไป สองคูณอะไรได้แปด สอง สี่ แปด แบบนี้ถูกไหมคะ หาเลขอะไรหาร สิบหก และ ยี่สิบสี่ ได้ลงตัวคะ เลขสาม ถูกไหม อ่ะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ <laughs> ขอโทษทีค่ะ เลขอะไรคะ เลขสอง ถูกปะ หาเลขสองเนาะ หาลองเลขสองอีกทีหนึ่งนะคะ สองคูณเลขสิบหก สองแปด สิบหก ถูกไหมคะ สองคูณอะไรได้ยี่สิบสี่ สองหนึ่งสอง สองสอง สี่ แบบนี้เนาะ หาหารต่อ เลขอะไรสามารถหารสองตัวนี้ลงตัวอีก สี่ ถูกปะ อ่ะ สี่ สอง แปด ถูกไหมคะ สอง สี่คูณอะไรได้สิบสอง สี่ สาม สิบสอง แบบนี้เนาะ อ่ะ มีเลขอะไรหารสองตัวนี้ลงตัวอีกไหม ไม่มีแล้วเนาะ อ่ะ ไม่มีแล้วตอบเลยนะคะ อ่ะ ก็ตอบไปเลยนะคะ ก็คือ ครนนะคะ ของ สามสิบสอง และ สี่สิบแปด เนาะ ก็คือ ก็เอา สอง คูณ สอง คูณ สี่ คูณ สอง แล้วก็คูณ สาม นะคะ ได้เท่าไหร่เอ่ย อ่ะ อ่ะ คูณอย่างนี้ก็ได้ อ่ะ สอง คูณ สอง เป็น สี่ เนาะ อ่ะ สี่ คูณกับ สี่ เป็น สิบหก ถูกไหมคะ อ่ะ สิบหก อ่ะ เมื่อกี้คูณตรงนี้ไปละ อ่าแล้วก็เอาสองคูณสามเป็นหกใช่ไหมคะ อ่าคูณหกแบบนี้ก็ได้เนาะอ่าก็ตั้งเลย ได้เท่าไหร่เอ่ยหก หก สามสิบหกเนาะหก หนึ่ง หก เจ็ด แปด เก้า ก็คือเก้าสิบหกนั่นเองนะคะ ได้เนาะไม่ยากนะคะ อ่าต่อไปข้อที่สี่นะคะ อ่าข้อที่สี่เลย ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะคะตั้งหารแบบนี้ เราก็มีสิบสี่ ยี่สิบแปดแล้วก็สามสิบห้าเนาะ ทีนี้เด็กๆต้องคิดนะว่าเลขอะไรเนี่ยที่สามารถไปหารได้อย่างน้อย อ่ะสองตัวขึ้นไป เลขอะไรนะ ที่สามารถไปหารโจทย์พวกเนี้ยได้อย่างน้อยสองตัวขึ้นไป อย่างเช่น อันเนี้ยนะเราไม่ต้องหารทั้งสามตัวได้ลงตัวไม่ต้องนะ ถ้าสองตัว ถ้าเลขมีเลขที่หารสองตัวไหนก็ได้ได้ลงตัวสามารถใช้เลขนั้นได้เลยอย่างเช่น สมมุติว่าพี่นุกใช้เลขสองแบบนี้ เลขสองเนี่ยสามารถหารสิบสี่ได้ เลขสองเนี่ยก็สามารถหารยี่สิบแปดได้แต่เลขสองเนี่ยไม่สามารถหารสามสิบห้าได้เรายังสามารถใช้เลขสองได้อยู่นะ โอเคไหมคะก็คือต้องอย่างน้อยเออก็คือตั้งแต่สองตัวขึ้นไปอ่ะสามารถหารได้ โอเคเนาะอ่ะพี่นุกจะใช้เลขสองก่อนนะคะ แต่ถ้าสมมติว่าเราสามารถเลขนี้สามารถหารทั้งสามตัวได้ลงตัวก็ใช้ได้นะอ่ะพี่คนุกขอใช้เลขสองก่อนละกันเนาะ สอง เจ็ด สิบสี่นะคะอ่ะสองคูณอะไรได้ยี่สิบแปดเอาสองหารสองก่อนเนาะได้หนึ่งนะคะ เอาสองหารแปดได้เท่าไหร่ สอง สี่ แปดเนาะ สามสิบห้านี่หารไม่ได้หนูดึงลงมาก็เลยนะแบบนี้นะคะ อ่า ดูซิต่อไปเลขอะไรสามารถหารได้อีก สองตัวก็ได้นะตั้งแต่สองตัวขึ้นไป เลขอะไรได้คะเลขเจ็ดถูกไหมอ่ะลองเลขเจ็ดนะลองดูซิหารได้กี่ตัว เจ็ด หนึ่ง เจ็ดนะคะเจ็ด สอง สิบสี่ เจ็ด ห้า สามสิบห้าข้อนี้คือหารได้ทั้งหมดสามตัวก็ใช้ได้เหมือนกันเนาะเลขเจ็ดก็คือใช้ได้เห็นไหม อ่า ดูซิมีเลขอะไรหารได้ อีกไหมคะ ไม่มีแล้วเนาะเพราะว่าเลขนี้เป็นเลขหนึ่งใช่ไหมคะเราจะไม่เอาเลขหนึ่งหารเนาะเพราะมันจะได้เท่าเดิม เพราะฉะนั้นตอบเลยนะคะ แล้วก็ไม่มีเลขอะไรที่สามารถหารสองตัวนี้ได้ลงตัวเหมือนกันเนาะอ่า ตอบเลยนะคะว่า ครนนะคะ ของสิบสี่ ยี่สิบแปด และ สามสิบห้าก็คือ หนูก็เอาสองคูณเจ็ด คูณหนึ่งคูณสองแล้วก็คูณห้าเนาะ อ่ะลองดูนะเจ็ด สอง สิบสี่นะคะ แล้วก็ สองคูณห้าเป็นสิบ ก็คือคูณสิบแบบนี้เนาะ ก็คือได้หนึ่งร้อยสี่สิบนั่นเอง ต่อไปข้อที่ห้าเนาะ อ่าทำเลยนะคะ อ่าก็จะเป็น เขียนแบบนี้ไปก่อนเนาะ ยี่สิบ ยี่สิบสี่ แล้วก็ห้าสิบนะคะ อ่าลองดูก่อน มีเลขอะไรหารทั้งสามตัวนี้ลงตัวไหม ไม่มีเนาะ อ่าเพราะฉะนั้นอ่ะสองตัวก็ได้ มีเลขอะไรหารได้สองตัวไหม คือเลขอะไรคะ อ่ะเลขห้าเนาะ อ่ะเลขห้านะคะ เลขห้าเนี่ยสามารถหารตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ได้ลงตัว พี่นุ๊กจะใช้เลขห้านะคะ ห้าคูณอะไรได้ยี่สิบ ห้าสี่ยี่สิบเนาะ ห้าคูณอะไรได้ห้าสิบ ห้าคูณสิบเป็นห้าสิบ อันนี้ก็จะดึงยี่สิบสี่ลงมาแบบนี้ใช่ไหมคะ อ่าลองซิหารต่อซิ มีเลขอะไรหารได้อีกไหม เลขสองก็ได้เนาะ อ่ะสอง สอง สี่นะคะ อันนี้เป็นสิบสองเนาะ สองคูณได้สิบ สอง ห้า สิบแบบนี้นะคะ อ่ะดูซิมีเลขอะไรหารสามตัวนี้ได้ลงตัวไหมคะ ไม่มีเนาะ อ่ะสองตัวก็ได้ อ่ะก็คือเลขสองเนาะ สามารถหารตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ได้ลงตัวใช่ไหมคะ อ่ะก็หารเลย อ่ะสอง หนึ่ง สอง สอง หก สิบสองเนาะ อันนี้ก็ดึงห้าลงมา มีเลขอะไรหารหกและห้าได้ลงตัวอีกไหม ไม่มีแล้วก็ตอบเลยนะคะ จบแล้วแบบนี้เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นนะคะ ครนนะคะ อ่ะของ ของยี่สิบ ยี่สิบสี่ และ ห้าสิบนะคะ ก็คือเท่าไหร่ล่ะ หนูก็เอาทั้งหมดตรงนี้มาคูณกันได้เลยเนาะ ก็จะเป็นห้าคูณสองคูณสอง หนึ่งตรงนี้พี่นุกขอไม่เขียนแล้วนะ คูณหกแล้วก็คูณห้าแบบนี้เนาะ ได้เท่าไหร่เอ่ย พี่นุกจะคูณนี้ก่อนนะ เอาห้าคูณสองตรงนี้ก่อนได้เป็นสิบ จะชอบจับคู่สิบก่อนมันจะคูณง่าย แล้วก็เอานี้คูณกัน หก สอง สิบสอง ใช่ไหม สิบสอง ห้า เท่าไหร่ สิบสอง ห้า หกสิบ เนาะ อ่ะ คูณกับหกสิบ แบบนี้ใช่ไหมคะ อ่ะ เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ก็คือหกร้อยนั่นเองเนาะ ได้นะคะ